ก็อยากกินส้มตำ เผ็ดเผ็ด
วิตามินมีอยู่ทุกหม่องของ รอบตัวทั้งบนรถทั้งนี้เห็นไหมอยู่
บ้าน
อยู่นี่ก็มี
ก็เต็ม กระเป๋าอย่างนี้มีแต่หอบวิตามินอย่างนี้ไม่ใช่เงิน ในกระเป๋ามีแต่วิตามิน คอยก็เป็น แมนมันง่วงนอนตลอดแล้วมันมันมันตื่นยากตอนเนี้ยในความรู้สึกคือ คืออย่างปกติอย่างเวลาแกปลุกแอนใช่ไหมแบบว่าตื่นตื่นแบบตื่นแล้วแล้วสิมันมันจะมันจะค่อนข้างที่จะแบบลุกขึ้นมาได้เลยแต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับ มันยากอะ แอนทานน้ำหวานไหมนี่แอนสั่งมากินทุกวันเลยวันนี้กินน้ำแตงโมปั่นนะคะกับพี่บอยคนละแก้ว แต่หนูก็ยังไม่อยากกินอะไรแปลกๆนะคะช่วงนี้ก็ก็ยังปกติอยู่แต่ว่า แต่หนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยอ่ะ อืม
พี่วิทย์อยู่บ้านกับแม่บ่บุ เพราะว่าหมู่แม่แตนไปบ่บ่บ่เห็นเหมือนเขาบ่มีพี่วิทย์
เหรอเอาแต่หนูได้ยินเสียงอยู่นะ
ได้ยินไหม
ได้ยินเสียงไหมหรือว่าเสียงน้อง
โอ้ยน้ำหวานนี่คือกินกินแบบคือจังกินแบบกระหายอีหลีเด้เมื่อคืนพี่กินสไปซ์จน จนคือด้วยความที่แบบว่ามันมันเมื่อยเนาะแล้วมันอยากกินอะไรแบบเย็นๆซ่าๆหวานๆก็ดูดเข้าไปแบบ บ่ได้คิดหยังแม่แล้วทีนี้จุกคราวเนี้ยเจ็บท้อง เอาไปฉัน ใส่กระดมเหมือนกัน แต่ว่าเอามาใส่รถอันบีเอ็มเป็นคิวๆอยู่นี่
เอา ใส่รถเราไปเลย ดมมากไม่ดีค่ะหมอบอกมันจะเข้า เอามีน้องแล้วค่ะนะ ช่วงแรกๆจะไม่หิวค่ะ เพลียแล้วก็นอนอย่างเดียวแน่ แม่นบ่ มันยังไม่ถึงกำหนดที่จะเช็คดูเลยว่ามีหรือไม่มีทุกคนใจเย็นๆ มันต้องประมาณวันที่ วันนี้วันที่อะไรพ่อ
สิบสองครับ
สิบสอง แต่ไกลแล้วดิ สิบสอง บ้านเหรอ
อืมเหมือนรีสอร์ท
ใกล้แล้วโอ้ย มีแววแล้วค่ะ ที่มีอาการเอ้าอีกแล้วนี่
อะไร
ตัวเองทำไมรถอันนี้อุ้ยอันนี้สีขาวยิ่งสวย
เออ พี่ก็เห็นเขาโฆษณาแบบคนใช้เยอะอยู่
ใช่ที่เขาที่เขาเอาให้ตัวเองดูไหม
อืม
ไม่ใช่คนละรุ่น
แต่มันเหมือนเป็นรถจีนนะ
ใช่ เหมือนยี่ห้ออะไรนะ อ๋อใช่ไหมคะเขาบอกว่าเป็นธรรมดานอนน้อยพักผ่อนน้อยขนาดคนดูยังเหนื่อยแทน ขนาดขนาดแฟนคลับดูไลฟ์เราทุกวันยังเหนื่อยเนาะนอนพักผ่อนไม่พอ ภาษายังกับมุข่อยเนาะทั้งเดินทาง ทั้งเตรียมตัวทั้ง ทุกอย่าง วันหนึ่งนี่ วันหนึ่งนี่คือเวลานอนนี่คือแบบ แล้วเมื่อคืนแบบหนาวอยู่ที่โน่นอ่ะสิบเก้าองศาพ่อแบบ วัดขึ้นเลยอ่ะ
แต่พี่ก็รู้สึกหนาวข้างนอก แต่อยู่ในห้องแต่งตัวอยู่บนรถแต่งตัวก็เปิดแอร์ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นอนหลับ
เมื่อคืนสนุกไหมคะแม่อ๋อ
เหนียว
บางคนจะง่วงบ่อย
ตัวเองสั่งเป็นไหมอ่ะ
ทางแคปหน้าออก
สั่งมาโรงพยาบาลอ่ะ
ได้
สั่งร้านอะไรนะร้าน
เพราะ
เออร้านจอด ถ้ามีปลาเผาปลาเผาหนึ่ง เออในเรื่องก็จะพอดีกับเขาของบ้าน
โอเคโอเคโอเค